Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสัตย์สิทธิภา คุณสายเฟวี8คุณเซฮายและคุณนภัสมาก ที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับในคลิป Deck Profile วันนี้กลับมากันอีกแล้วก็เอาจริงๆอ่ะ deck นี้มีน้องๆขอมาตั้งแต่ชุดมันออกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนแล้วนะครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกครับคือคอนเทนต์เราค่อนข้างแน่นแล้วเราก็เลยโดนดันเจ้าคลิปนี้มานะครับก็เลยเราขอลงอันหลักๆก่อนแล้ว ต้องบอกก่อนว่าอันไหนที่มันเป็นอันเสริมจริงๆเนี่ยมันจะมาช้านะครับหลังนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่า แต่ละเดือนเนี่ยคอนเทนต์ค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับแล้วก็แอตโตพยายาม balance ให้มัน ลงได้ทุกเดือนทุกวันทุกวันให้น้องๆทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับใครรอคอนเทนต์อะไรก็ช่วงไหนคอนเทนต์แน่นก็รอนิดหนึ่งเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ กลับมาการจัด deck Narukami ครับซึ่งเป็นอีกสายหนึ่งที่มีน้องขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับแต่น้องๆหลายๆคนอาจจะถามว่าสำหรับ clan อื่นๆล่ะพี่สายรองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่า clan อื่นๆนะบางอันนะมันไม่ได้ออก TD หรือว่าบางอันมันแบบมันไม่ได้ทำให้ตัว clan มันเปลี่ยนไปเยอะอะมันก็เลยแบบ ไม่ได้จัดได้อันเนี้ยโอเคตัวหลักมันใช้ตัวหนึ่งแล้วมันก็ระบุไปเลยว่าครูควรใช้ตัวนี้นะแต่ตัวรองมันควรใช้ตัวหนึ่งอารมณ์เหมือนตอนรอยัลพาดินที่มีกามอ กับตัวของไออันเอเซลนั่นแหละนะครับที่แบบอันนึงเป็นเอเซลเลยอันนึงเป็นกามอไปเลยประมาณนี้อ่ะมาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นอย่างที่ขอทุกครั้งว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกการจัด deck การจัด deck บุกน้ำหนักนะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอให้น้องๆนะครับนะแล้วก็ชุด ต่างๆที่ใช้ในนี้อยู่ใน description นะครับยังเห็นมีคนมาถามในวิดีโออยู่นะอยู่ใน description นะครับ เริ่มเลยครับ trigger กับตัวเริ่มก็เหมือนเดิมแต่ deck นี้ จะไม่เหมือนตัว deck main นิดนึงตรงที่ว่า เราจะใส่เป็น front ครับ6แล้วก็ดอ2ครับ แล้วเป็น heal 4ไอ heal มันใส่อยู่แล้วแหละเนาะมันคงไม่พลาดแล้วก็ดอ PG 4ครับก็คือเป็น stand 6 draw 6นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวจะพูดถึงเหตุผลในช่วงการทำเกมให้ฟังว่าทำไมเราถึง ใส่เป็น6 6แล้วนะใส่ถึงทำไมถึงใส่เป็น front ด้วยเอางี้ดีกว่า นะครับตัวต่อไปครับ Demolition Dragon ครับ เริ่มก่อนยังได้จั่วอยู่ boost เอายังสามารถ boost แรงได้นะครับเพราะจริงๆเล่นกับแถวหลังอยู่แล้วเลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับตัวต่อมาครับ เล่นกับ Woving ตัวนี้ขออนุญาตอ่านเทคให้ฟังนะครับมีเทคในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard หรือโจมตี unit ที่ หรือการโจมตีที่ unit เนี้ย boost ให้การ์ดนะครับคุณดูการ์ด7ใบบนสุดแสดงการ์ดที่ชื่อว่าThunder Break Dragon จากนั้นไม่เกิน1ใบนะครับ นำขึ้นมือและ สับกองการ์ดคุณ ถ้านำขึ้นมือนำ rear guard นำตัวนี้ที่อยู่ช่อง rear guard เข้าสู่ soul คุณก็ ไว้เล่นสาย Thunder Break นั่นแหละนะครับ ในหัวจะบอกว่า Woving อย่างเดียวเลย คือ Woving มันเป็นชื่อตอน break ride นั่นแหละแต่จริงๆมันชื่อ Thunder Break Dragon นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ตัวใหม่จาก CP ชุดนี้เช่นกัน ขออนุญาตอ่าน text มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ที่ unit ที่ vanguard ของคุณโจมตี คุณเลือก unit ของคุณ1ใบ unit นั้นบวก2 3,000นะครับ และในการต่อสู้ ในการและ unit ที่ และในการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตี คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์มาป้องกันได้นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าป่วนๆ และ deck มันเริ่มก่อนด้วยนะครับ หมายถึงว่าเริ่มที่จาก van ก่อนก็เลยแบบ น่าสนใจ ตัวต่อมาครับก็ฟีนิกซ์ครับ3ใบฟีนิกซ์ deck นี้ใส่ไม่เต็มนะ ใส่แค่3ใบนะครับ ทั้งหมดจะเป็น12ใบนะครับ อันนี้4เป็น6เป็น4เป็น10เป็น12นะ ต้องมีตัวเล่นเยอะหน่อยครับ ไม่งั้น deck นี้จะเล่นยาก มาที่เกรด2ครับ Thunder Break Thunderstorm Dragoon นะครับ ก็เราจะเน้นหนักไปตรงที่ว่าตัวที่ตี พลังต้องดันขึ้นสูงได้นะครับ ก็เลยเป็น Thunderstorm Dragoon ดีกว่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มันเป็น promo ใครที่หา promo ตัวนี้ก็น่าจะต้องแบบไปหาซื้อในกลุ่มหรือว่าไปแข่งเอาแต่แข่งน่าจะหายากแล้ว น่าจะหาซื้อในกลุ่มน่าจะง่ายกว่า คือตัวนี้มันจะมีความสามารถเป็น continue นะครับ ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้ ถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้า2ใบหรือมากกว่า unit เนี้ยมันตีไม่ได้ แต่ข้อดีของ unit นี่คือแม่งตี12เว้ย มันตีอ่ะมันสามารถดันตัวเองขึ้นไป12ได้โดยที่ ไม่จำเป็นต้อง มา boost หรืออะไรก็ตาม ข้อดีของมันสำหรับตัวนี้คือเวลามันไปยืนบน Accel 2 อ่ะ เขาต้องการอย่างน้อย 15,000 นะครับ เพราะว่ามัน 22,000 ได้ทันที แล้วข้อดีที่ 2 ของตัวนี้ก็คือถ้ายืนใน Accel 2 ก็ตามเขาต้องการต้อง10,000เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกมันปัดเศษปัดส่วน อันนี้ในกรณีที่เจอ Protect กับ Accel ด้วยกันนะครับ มันจะง่าย และจริงๆมันตี 12 ขึ้นเนี่ย โอ้โห อย่างที่บอก Protect กับ Accel เนี่ยอ้วกนะ ถ้าไปเจอพวกอันอื่นก็อาจจะต้องไปนั่งบวกพลังให้มันอีกทีหนึ่งนะครับโชโอครับ2ใบ จริงๆโชโอใส่เยอะกว่านี้ได้นะ โชโอไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็มีทั้งเทคยิงทั้งตัวมันเองลุกได้นะครับ ก็จริงๆเรื่องเทคมันอ่ะจะมันอยู่ที่ความชอบเลยนะครับ ลงมาเข้า1เลือกแถวแนวตั้ง1ใบนะครับบายการ์ดในแถวหน้าที่เลือกแล้วก็ เคลื่อนย้ายตัวแถวหลังขึ้นมาแถวหน้า1ใบนะครับ ในช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกัน แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่วัน เมื่อจบการต่อสู้ของ vanguard คุณตีถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวหน้า counter blast 1 stand มันก็ทำง่ายอยู่แล้วไม่มี rear guard ในแถวหน้า จริงๆจะใส่มัน4เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเลือกที่จะใส่ตัวต้นเกมกับเผื่อไม่ขึ้นมากับเจ้านี่อีกหนึ่งตัวนะครับผมทั้งหมดก็ประมาณนี้ทั้งหมดจะเป็น 8 9 10 11 12 13นะครับเยอะนิดนึงแต่จริงๆอ่ะสามารถเอาเนี่ยเป็น3 3 3ก็ได้หรือว่าจะ2 3แล้วแต่หรือจะเอาไป Thunderstorm แต่แนะนำว่าให้ใส่ Thunderstorm ครับมันเป็นตัวตีนะครับ ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบดันขึ้นให้มันตีแรงๆเลย มาที่เกรด3ครับ เกรด3จริงๆบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน choice ที่แบบไม่รู้ใส่อะไรมากๆ แล้วก็ทำให้เราแบบงั้นใส่มันไปก็ได้นะครับใบแรกก็ เดโทนิกครับเดโทนิกร่าง triple นะครับตัวนี้จริงๆลงมาไม่มีอะไรลงช่อง van ช่อง rear เขาหนึ่งยิงแถวหน้าตัวหนึ่งไอ้บายแถวหน้าตัวหนึ่งไปเลย แล้วเวลามันถูก ride ทับอ่ะมันสามารถบวกพลังให้ตัวที่ ride ทับเหมือนอารมณ์เหมือน break ride อะครับเหมือนแต่มันบวกได้5,000มั้งแล้วก็ตัวมันจะดีดไปช่อง rear ได้คือเราต้องการตัวตีกันเองเวลาที่เอามันมา ride อ่ะเราก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยใน turn หน้าถ้าเรา ride ทับอ่ะเรามีตัวตีนะแล้วมันเป็น combo ความเก่งของมันคือถ้ามันไปเล่นกับ Accel 2อ่ะ มันลงมาปุ๊บ ตอนมันลงมาตัวแรกยังไม่มีอะไรก็ยิงอะไรได้ครับสร้าง Accel จั่วถึงใบมันจะรู้สึกโกงตรงที่ว่าพอมันไปปั๊ม Accel 2ออกมาเวลามีตัว ride ทับมันอ่ะพอปั๊ม Accel 2เสร็จปุ๊บ มันจะได้ Accel 2มันได้จั่วหนึ่งแล้วเรายังได้ rear อีกใบหนึ่งอะแล้วมีความสามารถยิงตามมาด้วยซึ่งมันค่อนข้างโอเคครับมันโอเคมากๆเลยก็รู้สึกว่า มึงน่าจะเป็นตัวเลือกของกูแล้วแหละ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ Thunder Break นะครับ Thunder Break เนี่ยขออนุญาตอ่าน text มันมี2อันมี text Continue ในช่อง Vanguard ถ้า Vanguard ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ใน turn ที่ unit นี้ทำการโจมตีจะทำการโจมตีแถวหน้าของคู่แข่งพร้อมกันทั้งหมดมันไม่ได้ยิงนะมันตีฟรีและตีออแถวหน้าด้วยอารมณ์เหมือนวอร์มิเลียนอ่ะมันต้องกด skill ไอ้นี่ไม่ต้องกดและตีได้ทุก turn แต่ว่าฝั่งตรงข้ามต้องเป็นเกรด3ซึ่งยังไงมันก็ต้อง finish ที่เกรด3หรือสูงกว่าอยู่แล้วใน Vanguard และมี text หนึ่งเป็น text active ในช่อง van ช่อง rear counter blast 1 once per turn counter blast 1ครับคู่แข่งเลือก rear guard ในแถวหลังทั้งหมดขึ้นมาแถวหน้าทั้งหมดสมมุติว่าแถวหน้าเขาถูกพังหมดแล้วอะแล้วมันมีตัวอยู่หลัง van อะหลัง van ก็ถูกกระชากขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันบอกให้ขึ้นช่อง rear guard ที่มันว่างอยู่ทั้งหมดนะครับโอเค8ใบนะครับเกรด3แค่นี้พอแล้วก็ Imaginary Gift ครับจริงๆมันควรใส่อย่างละ8แต่เรายังมีไม่ถึงก็ Accel 1 Accel 2ครับอย่างละ8ใบนะครับอย่างละ6ก็ได้อย่างต่ำนะครับแต่อย่างละ8ก็คือ work เลยอ่ะมาถึงวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่นเจ้า deck เนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆมันก็เล่นเหมือน Narukami ปกตินั่นแหละ แต่ทีเนี้ยตัว ride ตัวแรกเราจะให้ดูว่ามันก็ได้ทั้ง2ตัว น้องๆจะเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ คือเอาอย่างนี้อธิบายให้มัน เข้าใจแล้วก็เห็นภาพแล้วจริงๆมันจะมีวาระกรรมต่างกันนิดนึงในการใช้งานคือทั้ง2ตัวเนี้ยมีข้อดีเหมือนกันคือถ้าเราเริ่มหลังเราจะได้เปรียบถามว่าเราเริ่มหลังได้เปรียบไงไอ้นี่เน้นตีฮิตครับ text เกิดแต่ช่อง van ไอ้นี่เกิดช่อง rear ช่อง van ก็ได้แต่ถ้า ride ลงไปน้องๆก็ต้องเอาไปตีฮิตถ้าไม่ฮิตอ่ะหรือว่าเริ่มก่อนแล้ว ride มันไม่มีประโยชน์ถามว่าถ้าเป็นตัวอื่น ride อ่ะมันดีกว่าไหมดีกว่านะครับถ้าเราเริ่มก่อนแต่ถ้าเราเริ่มหลังอ่ะ2ตัวนี้ตัวไหนก็ได้แต่มันมีกรณีหนึ่งกรณีที่ว่าเรามีทั้ง2ใบนี้อยู่บนมือแต่ว่าเราเริ่มก่อนเราจะ ride ตัวไหนดีแนะนำว่าให้ ride ตัวนี้ไปครับเพราะว่าเทคต่อจากนั้นมันใช้อะไรไม่ได้และ turn ต่อไปเราค่อยเอาลงมาอย่างนี้หรือเอาลงมาตีอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ใช้เทคของเจ้าตัวนี้ได้นะไม่เอาตัวนี้ไป ride van ถ้ามีตัวเลือกนะถ้าไม่มีตัวเลือกก็ ride ใครก็ ride ไปเถอะนะครับอันนี้กรณีในการมองแต่ได้เปรียบที่สุดคือการ ride ใน turn ที่2สมมุติในกรณีที่ เรา ride ในเราเริ่มหลังเราได้ ride ทีหลัง ride ปุ๊บแอตโต ride เป็นตัวนี้ก่อนนะครับพอแอตโต ride เป็นตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ อ่ะใน turn เราตีได้เพราะครั้งแรกเราตีได้นะครับคือไม่ใช่ใน turn แรกนะใน turn ที่1ของเราถ้าฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนเราจะเริ่มคนที่2ใช่ไหมใบนี้มันก็ตีไปเลยนะครับ 8,000 ด้วยตีปุ๊บตีฮิตเปิด7ครับมีโอกาสหา Thunder Break ถ้ามี Thunder Break ก็เอาขึ้นมือถ้าอยู่ในช่อง van ไม่ต้องเอาเข้า soul เดี๋ยวมันเข้า soul ไม่ได้อยู่แล้วมันตีฟรีนะครับก็ถือว่าได้ cross ฟรีๆกันไปนะทีนี้ในช่วงเกรด2ครับเกรด2เนี่ย ถ้าเขามีแถวหน้าอะไรจริงๆแนะนำว่าให้ยิงไปก่อนหรือว่าจะยืนหนาก็ได้มันมีใน2กรณีคือถ้าเขามีแถวหน้าจะเอาไว้นี้ลงมายิงก็ได้แล้วก็เอาเจ้านี้ไปยืนเลียก็ได้หรือแบบเฮ้ย ทำให้มันวุ่นวายแบบให้ต้องบูตตีถ้าเขาไม่มีแถวหน้าเลยเอาตัวเนี้ยลงมา ถ้าเขาไม่มีแถวหน้าเลยนะกรณีนั้นตัวนี้ก็จะถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ ต้นเกมจริงๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยปูบอร์ดตีกันนอกจากไปเจอพวกโกรพาราดินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เราจริงๆเรา ride เป็นดีโทนิกตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับพอเรา ride เป็นดีโทนิกตัวนี้ปุ๊บเราก็สร้างครับหลักๆก็สร้าง Accel 2นะเพราะว่ามือมันไม่พอสร้างปุ๊บจั่ว1เหมือนเดิมครับลงมาใช้เทคยิงว่าอะไรว่าไปแล้วก็ในต้นเกมอ่ะมันจะไม่ full board กันเท่าไหร่อยู่แล้ว deck นี้จะมีประสิทธิภาพเยอะๆจริงๆมันไม่ได้มีประสิทธิภาพเยอะมันมีประสิทธิภาพทั้งสู้กับ Accel 2กับ Force ไปในตัวด้วยเพราะว่าสุดท้ายมันก็ยังพังแถวหน้าได้ตี3ตัวก็ฝั่งข้ามวุ่นวายพอสมควรนะครับอ่ะทีนี้ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็อาจจะหาตัวลงไปตีนะครับอย่างตาทันไอ Thunderstorm นะครับก็ได้นะ ก็ทีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ set board แล้วก็ใน turn ต่อๆไปก็เหมือนเดิมครับอย่างที่เราบอกมันก็จะมีลูกเล่นอย่างที่บอกว่าพอเรา ride ลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะสร้างAccel อีกหนึ่งใบถูกปะ มันแล้วก็ดีดตัวมันไปอยู่โจแล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็ดีดตัวมันไปอยู่ Accel เลยก็ได้ครับเนี่ยแค่เนี้ยคือมันอย่างที่บอกคือมันก็ค่อนข้างได้เปรียบคือมันได้ตัวได้มือนะครับและทีนี้ วิธีการ set board ในช่วงนี้ต้องค่อนข้างเซตดีๆนิดนึงถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะ boost ตีไม่เข้านะครับ boost แล้วตีไม่เข้ามันจะทำให้ตียากแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรหรอกอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับปึ๊บลงมา ทางแถวหน้าถ้าเขาอันนี้กรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติว่าเขามีแถวหลังเยอะนะครับว่ามีแถวหลัง3ตัวเลยอย่างเงี้ยตามไอเนี้ยลงมาให้กดเทคไปเลยไอนี่ลงมาให้กดเทคได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้พังเขานะจะเป็นโชโอหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันแล้วก็อาจจะเหลือตัวหนึ่งไว้อย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ใช้ text counter blast 1ดึงขึ้นแถวหน้าให้หมดครับพอมันดึงขึ้นแถวหน้าเสร็จปุ๊บอะมันก็จะ เราก็จะตีตัวพวกนั้นเข้านะครับแล้วเสร็จปุ๊บเราอาจจะเป็นตัว boost อย่างนี้ทิ้งไว้ก็ได้แต่ขอกรณีที่มัน ดูเต็มสนามนิดนึงนะ เป็นประมาณนี้ก็ได้ครับน่าจะเต็มสนามแล้วอ่ะเหมือนจะมีตัว boost นิดนึง อ่ะประมาณนี้ ทีนี้พอมันเต็มสนามอย่างเงี้ย วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับให้เอาตัวของ Thunder Break เริ่มไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราบอกว่าทำไมเราถึงใส่ trigger อย่างนี้ Thunder Break มันตีอแถวหน้าทั้งหมดคือมันกรณีมันจะขัดกับกันเล็ตอ่ะมันยิงใน main phase แล้วมันยิงทิ้งหมดเนี่ยจะกันเล็ตอารมณ์จะเหมือนตัวนี้หรือเหมือนตัวนี้ที่เวลาเราลงจากมือแล้วมันจะยิงทิ้งแต่ว่ากันเล็ตมันจะเป็น text active ที่มันยิงสามารถยิงใน main phase ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัวกันเล็ตเองมันก็ในรอบที่ตีมันแค่มีคีเฉยๆเราอาจจะเอา rear ไปตัด rear ไปตัด rear ไปตัดก่อนก็ได้แต่ถ้าเราเล่นThunder Break จะเรียกผิดเรียก Wolving ถ้าเล่น Thunder Break อ่ะถ้าเราเอา rear ไปตีใส่ van เขาก่อนอ่ะอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยสมมุติว่าอย่างเช่นช่องนี้นะครับมันก็จะตีอ่ะกรณีมันถึงมันตีเข้ามันก็จะลำบากนะครับเอาเท่าข้างนี้ก่อนกันตัวเป็น12แล้วตีไปอย่างเงี้ยแล้วตีเขาไม่มีแถวหน้าเลยอ่ะตัวนี้มันจะเป็นมันจะก็จะมีพลังเพิ่มหรือพลังมันน้อยกว่าซึ่งมันลำบากในการเล่นถ้าเราจะใช้คีย์ให้มันแนะนำว่าให้เอาตัวนี้แล้วต่อ boost สักตัวหนึ่งพอเราต่อ boost เสร็จปุ๊บอะเราตีไปอะมันกวาดแถวหน้าก่อนเพราะ rear guard ตัวอื่นมันต้องได้รับ force ถ้ามันรับ force แล้วมันจะเก่งนะครับอ่ะสมมติเราตัวนี้ตีปุ๊บตีตัดไปแถวหน้าก่อนเลยมันก็จะเป็น12,000บวกด้วย 7,000 ก็จะเป็น 19,000 แต่ว่า 19,000 มันตีอทุกตัวมันพลังอาจจะไม่ได้สูงครับแต่ว่ามันกวาดมันน่ารำคาญนะกวาดทุกรอบทุกรอบอ่ะคงไม่มีใครอยากจะโดนมันกวาดทุกรอบทุกรอบหรอกพอกวาดเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ Vanguard โจมตีเจเทคก็เจ้านี้ก็ทำงานเลือก3มาได้1ตัวถามว่าเลือกให้ใครถ้า set board อยู่ประมาณนี้ให้นับจากพลังและให้เลยให้ปัดเป็น18 23อะไรประมาณนี้คือให้บวกทีละ 5,000 แล้วให้มันเกินนะครับเราไปดูทีละเลนก่อนว่าเราควรบวกให้ใครดี Thunderstorm ครับ24ตอนนี้เป็น10 14บวก 5,000 เป็น19ซึ่งปัดเศษอยู่แล้วดันขึ้นมาอีก 3,000 เป็น22ทำได้ไหมได้แต่กรณีสู้กับ Accel Protect ตัวนี้จะดีนะครับอย่างตัวนี้อ่ะปกติ12บวกอีก3ปกติ12 11 23อันนี้แต่ส่วนนี้ปัดส่วนปัดเศษดีอยู่แล้ว23แล้วตีแรงอยู่แล้วไม่เอาตัวนี้17ปัดขึ้นไปเป็น20ไม่เอาครับตีแรงอยู่แล้วตัวนี้12 8 20อาจจะมาปัดตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันก็จะขึ้น23ก็คือในสนามอย่างเงี้ยถ้าจะเรียงบอร์ดประมาณเนี้ย Thunderstorm กับคู่นี้หน้าปัดขึ้นนะครับมากกว่าแต่ถามว่าถ้าเปลี่ยนสลับตัวเป็นตัวเนี้ยเป็นอย่างนี้ ถ้าแถวหลังเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น8มันจะเป็น12 8 20มันจะบวก3ของตัวมันไปแล้วถ้าไม่มีแถวหน้ามันก็จะกลายเป็น23อันนี้คือโอเคไม่ต้องบวกแต่อันนี้จะไม่โอเคเพราะมัน12บวก8เป็น20อาจจะต้องบวกให้แถวนี้แทนนะก็ได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการบวกให้ตัวนี้แล้วก็ฝั่งข้ามจะห้าม Sentinel Guard ถ้าเราได้ front ก็จะบวกตัวละหมื่นจบ ง่ายดีเข้าใจง่ายนะครับตัว deck มันมีแค่นี้แหละเอาจริงๆแล้วก็ปั๊ม force ปั๊ม force ปั๊ม force มาเรื่อยๆอาจจะมีปัญหานิดนึงในเรื่องของการหงาย dam ที่เราไม่ใส่ตัวหงาย dam มาเพราะว่า deck มันอะ Deck มันถ้าสังเกตดูอะบายมันน้อย มันจะไม่ได้แบบกดบายมาง่าย เอาจริงๆฟีนิกซ์ยังแอบเรียกยากเลยเราถึงใส่ฟีนิกซ์มาน้อย เพราะว่าสุดท้าย ถ้าเรายืนเป็น Thunder Break Thunder Break จะ โจมตีธรรมดาเสมอ ข้อดีมีข้อดีไหมมี กรณีข้อดีคือ Thunder Break อ่ะมันตีมันไม่ใช่กด skill คือถ้าเราไปเจอกับ clan ที่มันป้องกันผล skill โดนผล skill ยิงไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ค่อยเป็นผลเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะ มันกดตีไปเลยมันก็ถือว่าง่าย พังแต่ยุคนี้มันไม่มี resist อะเนาะจริงมันก็พัง resist ได้ถ้าเกิดกรณีไปเจอ deck resist อะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าดีไหมก็โอเค ในระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับผม deck นี้จริงๆตัว Thunder Break เนี่ยถ้าเล่นคู่กับตัวนี้ค่อนข้างหาง่ายนะเพราะว่าถ้า boost ปุ๊บมันขึ้น soul มันจะง่ายกว่าหาไอ้ตัวนี้ขึ้นมืออีกนะครับนะมันมีโอกาสเปิดดูบ่อยกว่า ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไปลองจัดตามกันได้สนุกสนุกนะครับอันนี้ใครที่แบบเล่นกันเลทมาสักพักเริ่มเบื่อแล้วหรือว่าของมันเหลือจังวะกูเปิด CP มาเยอะจังเลยมี TD ต้องอะไรหลายกล่องเนี้ยหรือมาลองจัดดูก็แบบนี้ก็ไม่แย่ครับผมประมาณนี้ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพลงเดือน35 บาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจเช่นเคย VFT by TRAP Channel ผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ